และตอนนี้ผมก็ถูกพวก Villager ขังอยู่ในคุก แต่มันก็ไม่ใช่คุกแบบธรรมดาธรรมดาหรอกนะ ถึงข้างนอกมันก็อาจจะดูเหมือนว่าเป็นแค่คุก bedrock ลอยฟ้าที่ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าข้างในนั้นมันก็เต็มไปด้วยวงจรและกับดักต่างๆ ที่ถ้าผมพลาดแม้แต่นิดเดียว ผมก็ไปหายมบาลได้เลย โอ้ย ผมไปโดนอะไรมาวะเนี่ย เอ้าผมอยู่ในคุกนี่นาเท่าที่ผมจำได้ล่าสุด ผมก็แค่ไปลักพาตัว Villager มาทำฟาร์มนี่นาเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ยังไงผมก็ต้องหาวิธีทางหนีออกจากคุกนี้ให้ได้ สวัสดี เป็นยังไงบ้างล่ะ การที่ถูกขังอยู่ในคุกน่ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันเสียงผมเองไม่ใช่เหรอนั่น ฉันจะมีเวลาให้นายแค่หนึ่งชั่วโมง เพื่อออกจากคุกนี้ ไม่งั้นแล้วก็วงจร ที เอ็น ที ข้างล่างจะระเบิดคุกนี้ แล้วนายก็จะหายไปจากโลกนี้ตลอดกาล และแน่นอนว่ามันก็เป็นไปไม่ได้แน่นอน เพราะคุกนี้มันสร้างมาสำหรับการหนีสองคนไงล่ะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมก็มีแค่คนเดียว แล้วอย่างนี้ผมจะหนีออกจากคุกนี้ได้ยังไงเนี่ย อ้าวหวัดดีเพื่อน โอเค ผมว่าผมก็มีไอเดียหนีดีๆแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องหาของมีประโยชน์รอบๆตัวก่อน งั้นผมก็จะเอาเตียงไปแล้วกันนะ และนี่ redstone หรือว่าเลือดใครเนี่ย ไม่รู้ผมเอาไปด้วยแล้วกัน เอ่อ แล้วหัวอันนี้ล่ะ เอาเถอะ ยังไงมันก็น่าจะมีประโยชน์ และผมก็มีเตียงอยู่ ก็แสดงว่าถ้าผมนอน ผมก็ออกไปได้ใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันเป็นตอนเช้า ผมก็ต้องรอยันดึกเลยสิ แล้วผมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น เออ ผมไม่รู้ละนายออกไปก่อนแล้วกันนะ Villager ตัวน้อย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะลองนอนดูแล้วกัน เอาล่ะ ยังไงก็ต้องลองแฮะ มันนอนได้ งั้นแสดงว่าข้างนอกก็ไม่ใช่ตอนเช้า แต่มันเป็นตอนกลางคืนน่ะสิ โอเค เท่านี้ผมก็ออกจากกรงคุกได้แล้ว แล้วผมจะทำยังไงต่อล่ะ นายมีไอเดียอะไรดีๆไหม ช่วยบอกฉันหน่อยสิ เฮ้ยคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ แต่ตรงนี้มันก็มีแผ่นเหยียบอยู่ แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้อะผมต้องทำยังไงวะเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่ามันก็เป็นแผ่นเหยียบไม้ เราก็โยนของเข้าไปได้นะสิ แต่ว่าในตัวผมก็มี redstone สามอัน แล้วก็หัวใครไม่รู้อีกอันนึง ผมเลือกโยนหัวไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่น่ามีประโยชน์อะไรหรอก อ่ะ เข้าไปเลย ใช่จริงด้วย ประตูที่มันปิดอยู่ มันเปิดด้วยวงจรแผ่นเหยียบอันนั้น โอ้ แล้วข้างในมันก็มีลาวาเต็มเลย แล้วผมก็กระโดดไปไม่ได้อีก สงสัยผมต้องเช็ครอบๆแล้วแหละว่ามีอะไรบ้างอ๋อตรงนี้มีใยแมงมุมอยู่แต่อันเดียวมันจะทำอะไรได้ล่ะ ผมว่ามันก็ต้องมีอีกแน่เลย อ๋อ นี่ไงตรงนี้อีกอันนึง แล้วก็มีข้างบนตรงนี้อีก แต่ใยสามอัน ผม craft หรือทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องลองหาลาวาดูก่อน มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ นั่นไงจริงๆด้วย มันมีกล่องซ่อนอยู่ในลาวานี่เอง ไหนดูซิว่ามันมีอะไรให้ผมบ้างหรือเปล่านะ มันมีแผ่นเหยียบสามอันแฮะ แต่แผ่นเหยียบสามอันมันจะทำอะไรได้ล่ะเนี่ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้แล้วต้องทำยังไง ถ้าเราวางแผ่นเหยียบข้างล่างลาวาสามอันแบบนี้ เราก็จะกระโดดลงไปได้ แต่มันก็ไม่มีทางที่ผมจะข้ามไปแน่นอน เพราะว่าผมก็ต้องอุ้ม Villager ไปด้วย เอาเป็นว่าผมอุ้ม Villager แล้วไปส่งตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ มันถึงพอดีเลยแฮะ เอาล่ะ อยู่นิ่งๆแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันกำลังจะไปหา เอาล่ะ ถึงตาผมบ้างแล้ว ผมก็มีไอเดียดีๆอะนะ เมื่อกี้เราได้ใยแมงมุมมาสามอัน ถ้าเราวางมันเร็วพอ เราก็จะกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เอาล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ผมทันอยู่แล้วแน่นอน วางวางวางอึ๊บ ผมรอดตายแฮะ คุกนี้มันกระจอกชะมัดแต่เดี๋ยวก่อนนะ นายอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย อ่าเข้าใจก็ได้ถึงจะไม่เข้าใจก็เถอะแต่อย่างน้อยเราก็ผ่านด่านแรกมาได้อะนะตรงนี้มันมีรูด้วยแฮะแต่ต้องทำยังไงล่ะถึงจะขึ้นไปได้สงสัยผมต้องหาโอ้โอ้โอ้นี่ไงผมเจอแล้วน่าตรงนี้แหละมั้งแต่ก็ต้องเช็คดูก่อนว่ามีอะไรบ้างหรือเปล่าเอ้ยผมมองไม่เห็นนะสงสัยต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะมั้ง โอ้นั่นไงมันมีแผ่นเหยียบอยู่จริงๆด้วยแต่ผมก็ปาของไปไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็นแผ่นเหยียบหินสงสัยต้องหาวิธีทางเข้าไม่ก็โยนคนเข้าไปพอดีเลยฮะเอาน่าช่วยๆกันหน่อยไม่เห็นเป็นไรหรอก นั่นไงจริงด้วยแฮะมันมีเสียงวงจรด้วยแถมตรงนี้ก็มีน้ำไหลลงมาอีกนายทำดีมากเลยนะพวก เอาล่ะเราไปกันดีกว่าตัวหนักชะมัดเลยนะเนี่ยแต่เอาเถอะมันเป็นคุกสองคนนี่น่ะงั้นเราก็จะหนีไปด้วยกันเอ๊ะแล้วนี่มันห้องอะไรของมันเนี่ยแต่มันก็มีบล็อกด้วยแฮะแสดงว่าผมก็กระโดดไปได้นะสิ <laughs> ของกล้วยๆหนึ่ง สอง สาม สี่อันสุดท้ายมันห่างเกินไปอ่ะน่าจะสักประมาณห้าบล็อกได้หรอมั้งซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะกระโดดไปด้วยแล้วก็อุ้ม Villager ไปด้วยผมว่ามันก็ต้องมีความลับอะไรสักอย่างแน่นอนและในลาวามันจะมีอะไรไหมนะผมว่าคงต้องเช็คดูก่อนละมั้งผมใช้เวลาเช็คไปตั้งเกือบห้านาทีเนี่ยแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากรูตรงนี้ที่มี redstone อยู่และในตัวผมก็มี redstone อยู่สามอันงั้นถ้าแสดงว่าตรงนั้นมีพลังงานเราก็ต่อวงจรนี้กลับมาได้นะสิสงสัยผมต้องใช้วิธีเดิมนั่นแหละเอาล่ะหนึ่งสองนั่นไงมันมีจริงๆด้วยงั้นก็แสดงว่าถ้าผมต่อ redstone ไปมันก็ต้องมีวงจรสักอย่างที่ช่วยผมได้แน่นอนนั่นไงจริงๆด้วยตรงนั้นมันก็มีหินขึ้นมาอยู่งั้นก็แสดงว่าผมกระโดดไปได้แล้วนะสิเอาล่ะพวกเราไปกันดีกว่าไม่มีเวลาให้เสียแล้วไม่งั้นเราได้ตายกันหมดแน่นอนเอาล่ะอันสุดท้ายแล้วอึ๊บ โอ้ยผมรอดแฮะไหนดูซิว่าด่านใหม่มีอะไรบ้างหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยว่าไงนั่นใช่เพื่อนนายหรือเปล่าอ่ะคงจะแปลว่าไม่หรอกมั้งงั้นนายก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะห้องนี้มันกว้างชะมัดเลยแฮะผมต้องหาแล้วว่าแถวนี้มีอะไรใช้ได้บ้างและตรงนั้นมันก็มีโต๊ะ craft ด้วยแต่ว่ามันอยู่สูงชะมัดเลยอ่ะผมจะขึ้นไปได้ไงเนี่ยแล้วอันนี้มันกำแพงหิมะอะไรกันเนี่ยหรือว่ามันจะเป็นทางขึ้นไปนะโอ้ยแล้วผมทำยังไงมันก็ขึ้นไปไม่ได้อ่ะแถมมันก็หนาวชะมัดเลยโอ้ยผมว่าแล้วงั้นก็แสดงว่าผมต้องการรองเท้าหนังเพื่อขึ้นไปนะสิแล้วมันอยู่ไหนล่ะแถวนี้ก็ไม่มีวัวสักตัวเลยแถมดูเหมือนจะไม่มีกล่องเลยด้วยโอ้ยคิดสิคิดสิมันต้องมีสักทางนึงน่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะผมมีเตียงนี่น่ะแสดงว่าผมก็ขึ้นไปตรงนี้ได้นะสิเอาล่ะเราต้องไปดูแล้วว่าในโต๊ะ craft มันมีอะไรกันแน่นายไม่สามารถนอนได้ตอนนี้เตียงมันอยู่ห่างเกินไปผมต้องหาอะไรก็ได้เพื่อต่อตัวขึ้นไปสินะแต่เท่าที่ดูแล้วห้องนี้มันก็ไม่มีอะไรเลยนี่น่ะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามันจะอยู่อย่างนี้กันแน่ไม่ลองไม่รู้แล้วกันหนาวสักนิดนึงก็คงไม่เป็นไรหรอกอืมแต่ตรงนี้มันมีทางเข้าไปนี่นามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนโอ้ยผมแทบหายใจไม่ออกเนี่ยอ๋อตรงนี้มี hopper อยู่นี่นาไหนดูซิว่ามันมีอะไรบ้างใยแมงมุมสี่อันสี่อันเนี่ยนะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าผมก็ craft ขนแกะได้นะสิแล้วผมก็ใช้ต่อมันขึ้นไปได้ด้วยเอาล่ะเท่านี้ปริศนามันก็เริ่มแก้ไขไปเรื่อยๆแล้วสินะฮึบไหนเราลองมาดูกันว่าในตัว craft มีอะไรบ้างเอ้ยมันยังไม่ถึงอีกเลยเนี่ยผมว่าผมใกล้มากๆแล้วนะแต่ผมก็จำได้ตอนที่เราเข้าไปมันมี slab อยู่นี่นาแล้วผมก็ต้องเข้าไปขุดมันเพื่อใช้ต่อตัวขึ้นไปอีกโอเคเอาล่ะได้มาสักทีเท่านี้ผมก็ขึ้นไปได้แล้วสินะเอาล่ะไปกันจะได้รู้สักทีว่าในตัว craft มีอะไรกันแน่เท่านี้ผมก็ขึ้นมาได้แล้วแฮะมาเรามาดูกันว่ามันจะช่วยอะไรเราได้หรือเปล่าฮะหมวกเต่าเนี่ยนะแล้วผมจะใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่ทุกอย่างต้องมีประโยชน์แน่นอนงั้นผมใส่ไปก่อนแล้วกันนะอาจจะช่วยอะไรได้บ้างแต่ยังไงก็ขึ้นมาแล้วผมขุดโต๊ะกลับไปด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เอาเตียงนี้กลับไปด้วย เอาบล็อกสองอันนี้ไปด้วยแล้วกัน เผื่อได้ใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ้าวเฮ้ยว่าไง นี่นายใช้เวลานานเป็นบ้าเลยนะเนี่ย
นายเป็นใครกันแน่เนี่ย แล้วทำไมเสียงเหมือนผมเลยล่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดให้เสียเวลาหรอก เพราะว่าเวลานายมันมีค่ามากเลยใช่ไหมล่ะ ปริศนาสุดท้ายของห้องนี้น่ะ มันอยู่ข้างหน้านายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งฉันจะส่งของไปให้แล้วกันนะ และมันก็คือของโปรดของนายเลยแหละ แต่แลกกับที่ฉันส่งของไปช่วย ฉันก็ขอหักเวลานาย ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะจะบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย ยี่สิบนาทีเลยอะนะ
เอาน่ะ นายได้ใช้มันแน่นอน เราไว้เจอกันแล้วกันนะ
เฮ้ย ไอเฮงซวยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่มยังหาดีอยู่หรือเปล่าไม่ต้องห่วงไปนะถ้าอยากได้ขายมาเล่ามาแลกสิขายแค่หนึ่งพัน emerald เองปะโถถ้าอยากได้ก็หามาซื้อเองแล้วกันนะ
นี่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย หนึ่งพัน emerald เนี่ยนะ นี่เราอยู่ในคุกกันนะเนี่ย แล้วจะหามาจากไหนกันล่ะอ่ะมีของใช้มาส่งแฮะ มันทำตามสัญญานี่นะของใช้เวลาฉุกเฉิน นายได้ใช้แน่นอน โอ้โอ้โอ้นี่สีคุยกันง่ายหน่อย เท่านี้ผมก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เจ๋งจริงเลยนะเนี่ย ผมว่าผมใส่ไปเลยดีกว่า ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะให้ของดีขนาดนี้ เอาล่ะพวกเราไปกันเลยดีกว่า เอาน่าฉันทำเพื่อความอยู่รอดของเราสองคนนะ เราหนีไปจากที่นี่กันดีกว่า อย่าเสียเวลาอยู่เลย เอาล่ะ เรามาถึงด่านใหม่กันแล้ว ไหนดูซิว่ามันคืออะไรกัน นี่มันหลุมอะไรเนี่ย แถมข้างล่างมันก็มีหนามด้วย ถ้าตกลงไปนี่คือเราตายกันหมดแน่เลย แต่ผมก็มีไอเดียดีๆแล้ว จากความรู้ที่เคยสะสมมา ถ้าเรากดออกก่อนถึงพื้น เราก็จะไม่โดน damage เลยแม้แต่นิดเดียว เอาล่ะพร้อมนะ ไปกันเลยพวก เฮ้ย นั่นไงจริงด้วย ผมรอดตายหวุดหวิดเลยฮะ ถ้าผมไม่ได้ดูช่องพี่แซนแล้วก็ตกสูงขนาดนั้นผมตายแน่เลย แต่ในห้องนี้มันก็มีลิฟต์น้ำนี่น่ะโหแถมมันก็สูงสุดๆเลยด้วย ถึงเราจะมีหมวกเต่าที่มันดำน้ำได้นานอยู่ แต่ตัวผมก็หนักอยู่ดี แล้วก็ต้องอุ้ม Villager ตัวนี้ไปด้วย งั้นผมก็ต้องเลือกเก็บแต่ของที่มันไม่หนักสินะ เหลือสักเท่านี้มันก็น่าจะพอละมั้ง ตัวเบาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เอาแหละพวกเสียเวลาไม่ได้แล้วเรารีบไปกันเลยดีกว่า โอ้ยมันสูงมากเลยนะเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนจะจมน้ำเลย โอ้ยนั่นไงผมเจอทางออกแล้ว เร็วสิเร็วสิโอ้ย โอ้ยเกือบตายไปแล้วไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้โยนของทิ้งไป ผมน่าจะตายกลางลิฟต์แน่เลย และห้องนี้มันห้องอะไรกันเนี่ย
อ้าวเฮ้ยว่าไง นี่เราเจอกันอีกแล้วนะเนี่ย
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ชอบของที่ส่งให้ไปหรือเปล่า แต่ก็ถือว่านายฉลาดนะที่ยอมทิ้งไป ไม่งั้นก็คงได้จมอยู่ในลิฟต์แน่นอน เดี๋ยวฉันจะอธิบายห้องนี้ให้นายฟังง่ายๆแล้วกันนะ โดยมันก็จะมีทางให้นายเลือกสองทาง โดยทางหนึ่งมันก็จะเป็น ที เอ็น ที ที่นายลงไปเหยียบและนายจะไม่ได้กลับมาอีก และอีกทางหนึ่งมันก็จะเป็น ที เอ็น ที ปลอมที่ฉันทำไว้ จงเลือกให้ดีแล้วกันล่ะ ไม่งั้นนายก็จะตกลงไปในลาวา และทุกอย่างมันก็จะจบ
โอ้ยไอ้บ้าที่ไหนมันจะทำห้องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย บ้าไปแล้วหรือเปล่า แล้วนี่ผมต้องสุ่มดวงอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย มันจะมีวิธีไหนที่ผมไปได้บ้างเนี่ย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นแผ่นเหยียบไม้นี่ แสดงว่าผมก็โยนของไปลองก่อนได้นะสิ เอาละลองก่อนเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ทางนี้มันไม่ตกแฮะ แสดงว่าต้องเป็นทางนี้แน่นอน เอาละพวกรีบไปกันเร็ว เราไม่มีเวลาให้เสียแล้ว ไม่รู้ว่าต้องเจออะไรอีกเฮ้ย มันเป็นของปลอมจริงๆด้วยเอาล่ะเราไปต่อกันเลยดีกว่ามาถึงอันที่สองแล้วและทีนี้มันจะเป็นฝั่งไหนกันแน่ล่ะเนี่ยยังไงก็ต้องโยนของไปดูก่อนสินะเอาเป็นว่าผมจะลองฝั่งขวาตลอดแล้วกันนะน่าจะง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องมาสุ่มด้วยโอ้ดีนะที่ผมโยนของไปก่อนไม่งั้นได้ตกลงไปในลาวาแน่เลย เอาล่ะแสดงว่าต้องเป็นฝั่งซ้ายสินะไปไงเร็วพวกเดี๋ยวฉันแบกนายไปเองอึ๊บโอ้ยรอดตายแฮะข้างหน้าการสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าผมก็เสียขนแกะไปแล้วอ่ะแสดงต้องใช้อย่างอื่นใช่ไหมเนี่ยมีรองเท้ากับหมวกผมเลือกรองเท้าก่อนแล้วกันนะเอาล่ะเรามาลองกันเลยดีกว่าโว้วนั่นไงผมว่าแล้วอ๋อแย่แล้วทีนี้ผมก็เสียรองเท้าไปอีกคงจะต้องเป็นฝั่งนี้แล้วล่ะมั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะมันจะบ้าพอให้ทำกับดักสองฝั่งหรือเปล่ายังไงก็ต้องลองเพื่อความชัวร์ก่อนแล้วกันนะเออดีนะที่มันไม่บ้าพอทำสองฝั่งเกือบไปแล้วไหมล่ะเอาล่ะไปกันพวกรีบออกจากที่นี่กันดีกว่ามันเริ่มไม่น่าอยู่แล้วอึ๊บเอ้ย โชคดีนะเนี่ยที่รอดมาได้หวังว่าจะไม่ได้กลับมาเจออะไรพวกนี้อีกแล้วกันนะเรารีบไปเคลียร์ห้องถัดไปดีกว่าจะได้ออกมาจากที่นี่สักทีไหนดูซิว่ามันมีอะไรบ้างโอ้นี่ไงมันมีถังอยู่นายช่วยบอกฉันเหรอเนี่ยและในถังมันก็มีหิมะแฮะเอ๊ะแต่มันใช้ทำอะไรกันแน่เนี่ยและเท่าที่ผมจำได้เราก็สามารถใช้หิมะในการจุดไฟได้เหมือนกันนี่นาขอแค่มีไฟก็พอแล้วแถมตรงนี้ก็มีไฟและ ที เอ็น ที ครบเลยด้วยเอาล่ะรีบพังกำแพงนี้แล้วรีบไปกันดีกว่าโว้แรงระเบิดมันใช้ได้เลยนะเนี่ยดีนะที่ไม่ได้เข้าไปใกล้เอาล่ะเพื่อนทางมันเปิดแล้วเรารีบไปกันเลยดีกว่าเออแถมเวลาก็เหลือแค่ยี่สิบสามนาทีแล้วหวังว่านี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะอย่างน้อยก็ขอให้เวลาไม่หมดแล้วกันและนี่มันด่านบ้าอะไรกันเนี่ยแถมมันก็มีเพชรบังไว้อีก ที เอ็น ที ผมก็ไม่มีแล้วจะไปยังไงต่อล่ะเนี่ย
เอาเฮ้ยว่าไง พวกนายคงจะสงสัยแล้วสิ ว่านายจะผ่านด่านนี้กันไปได้ยังไง คุกนี่มันสร้างมาสำหรับสองคนก็จริงนะ แต่ใช่ว่าจะออกไปได้ทั้งสองคนซะหน่อย ด้านฝั่งซ้ายมันก็จะมีรูอยู่ และข้างล่างมันก็จะมีแผ่นเหยียบ และมันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งลงไปเหยียบอะนะ ไม่งั้นประตูมันก็จะไม่เปิด จงเลือกซะว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิต ขอให้โชคดีแล้วกันล่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยนี่นายมันบ้าหรือไงเนี่ยเฮ้ยช่วยไม่ได้ฮะพวกฉันว่าเราต้องเลือกแล้วแหละว่าใครจะไปหรือว่าใครจะอยู่แล้วนายจะร้องทำไมเนี่ยยังไงก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องรอดไม่งั้นเราก็จะตายกันหมด
เพราะฉะนั้นนายก็ฉันกลับไปเถอะ
ฮะอะไรนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะไรเลยลาก่อนละพวก
เฮ้ยกลับมาก่อนฉันกลับมาก่อนช่วยด้วย
พวกนี้มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าของกล้วยๆเอาล่ะถึงเวลาหนีแล้วสินะติดข้างในนั้นมาเกือบชั่วโมงเนี่ยเท่านี้ก็เป็นอิสระแล้วใช่ไหมเนี่ยเจ๋งจริงๆนี่สินะโลกภายนอกสงสัยต้องกลับไประเบิดหมู่บ้าน Villager ต่อแล้วแย่แล้วไงปีกมันดันพังกลางทางซะงั้นแล้วใครมันเอาปีกพังมาวางไว้เนี่ย